السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما وعلمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بعلومنا في الدارين.
หน้าที่ 26 นะครับ เดี๋ยวจะนับบรรทัดดู นับแต่ล่าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 บรรทัดที่ 11 นับแต่ล่าง อยู่กลางๆ บรรทัดที่ว่า Dan berkata yang empunyo karangan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى.
Dan berkata yang empunyo karangan และได้กล่าวโดยเจ้าของปลายปากกา ก็คือเจ้าของกิตับนี้ กล่าว Dan dengan dalil ini และด้วยหลักฐานนี้ ด้วยหลักฐานที่รอซูลมีอามานะห์ รอซูลไม่ทำของฮารามและไม่ทำของมักรูฮ์ Iaitu นั่นก็คือ dalil wajib yang ketiga. นั่นก็คือเป็นดาลีล เป็นหลักฐานที่วาญิบ sifat ที่สาม Maka dikehendakinyo, dikehendakinyo, dikehendaki yang tiga ni, iaitu tabligh. นั่นคือตับลีก ซึ่งในกิตับนี้ sifat wajib สำหรับรอซูลนี่สาม ก็คือซิดดีก อามานะห์ และก็ตับลีก ส่วนฟาตอนะห์ถูกนับเข้าไปในตับลีกด้วยปริยาย เพราะฟาตอนะห์แปลว่าฉลาด คนไม่ฉลาดจะเผยแพร่ได้ยังไง เพราะการเผยแพร่ศาสนามันจะต้องเจอคำถามที่แปลก เจอคำถามที่ยาก ที่จะต้องตอบอย่างกระจ่างชัด ถ้าไม่ฉลาดจะเอาอะไรมาตอบ ฉะนั้นเลยฟาตอนะห์ถึงไม่นับ ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มี แต่มันมีอยู่ในตับลีกด้วยปริยาย ทีนี้หลักฐานที่รอซูลมีอามานะห์นั่นแหละเป็นหลักฐานว่ารอซูลมีคุณสมบัติตับลีกอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าไม่เผยแพร่ ไอ้นั่นนบี รับโองการจากอัลลอฮ์เหมือนกัน แต่ปฏิบัติส่วนตัว นั้นซิดดีก อามานะห์ ฟาตอนะห์ ตับลีกไม่มี แต่ถ้ามีตับลีก นั่นคือรอซูล Bermula kenyataan yang demikian itu, กรณีความชัดเจนอย่าง demikian itu, Demikian tabligh นั้น Kerana bahawasa mereka itu, ด้วยสาเหตุแท้จริง mereka itu, mereka sekalian Rasul, jikalau tiada menyampaikan mereka itu bagi makhluk, ถ้าไม่เผยแพร่ ด้วย mereka itu, mereka sekalian Rasul นั้น ถ้าเขาไม่เผยแพร่ bagi makhluk ให้กับ makhluk ก็คือมนุษย์และญินนี่ ถ้าไม่เผยแพร่ nescaya adalah mereka itu ย่อมจะกลายเป็น mereka itu, mereka sekalian Rasul, menyembunyikan กลายเป็นคนที่ปกปิด เมื่อปกปิด ไม่มีอามานะห์ทันที เพราะอัลลอฮ์ใช้ให้เผยแพร่ แต่ปกปิด เข้าใจนะครับ Dan jikalau menyembunyi mereka itu, ถ้าปกปิดด้วย mereka itu, mereka Rasul นะ sekalian Rasul นะ nescaya adalah kita disuruh dengan mengikut. เราย่อมถูกใช้ให้เราทำตาม pada menyembunyikan ในแง่ปกปิดเช่นเดียวกัน เพราะรอซูลคือแบบอย่าง ถ้ารอซูลปกปิด เราก็ปกปิดนั่นแหละ Tetapi menyembunyi itu, menyembunyi sesuatu itu, แต่การปกปิดสิ่งหนึ่งนั้น สิ่งหนึ่งตรงนี้เนี่ย สิ่งที่ใช้ให้เผยแพร่น่ะ pekerjaan yang haram เป็นสิ่งที่ฮาราม เป็นสิ่งที่ต้องห้าม นะ สิ่งที่วาญิบในการเผยแพร่ ฮารามปกปิด Dan yang makruh itu และสิ่งที่เป็นมักรูฮ์นั้น ก็คือ Dan yang makruh itu อ๋อ และสิ่งที่เป็นมักรูฮ์ อ๋อ มาอย่างนี้นะ ก็หมายถึงถ้าสิ่งที่สุนัตให้เผยแพร่ ถ้าไม่เผยแพร่ก็มักรูฮ์ เลยรอซูล ถ้าอัลลอฮ์ใช้ให้เผยแพร่จะวาญิบหรือสุนัต รอซูลเผยแพร่เด็ดขาด เลยรอซูลไม่ทำของฮารอมและของมักรูฮ์ Dan yang makruh itu อิบารัตเมื่อกี้เนี่ย และสิ่งที่เป็นมักรูฮ์นั้น Dilaknatkan yang mengerjakan dia ถูกสาปแช่งคนที่ mengerjakan dia kan pekerjaan yang haram นะ ก็คือปกปิดนั่นแหละ อัลลอฮ์ใช้ให้เผยแพร่ แต่รอซูลปิด ถามว่ารอซูลได้รับรอห์มัตหรือได้รับละนัตล่ะ ได้รับละนัต ทีนี้เป็นไปได้ รอซูลได้รับละนัต เป็นไปไม่ได้ ก็เป็นไปไม่ได้เช่นเดียวกันที่รอซูลจะปกปิด وما علينا إلا البلاغ ไม่มีอะไรบนเรา ที่อายัดอัลกุรอานว่า ที่อัลลอฮ์เอ่ยในกุรอานนั้น บอกคุณสมบัติรอซูลนั้นไม่มีอะไรบนศาสดาเว้นแต่เผยแพร่ เขาจะรับไม่รับไม่ใช่ความผิดของรอซูล แต่หน้าที่รอซูลคือเผยแพร่ คนที่รับก็อัลฮัมดุลิลละห์ รอซูลพลอยได้อานิสงส์ อุมมะฮ์เพิ่ม ความดีรอซูลก็เพิ่ม คนที่ไม่รับ รอซูลก็พ้นความผิด เพราะบอกแล้ว เผยแพร่แล้ว เข้าใจนะ พอนึกถึงตรงนี้ นึกถึงคำพูดที่นบีบอกว่า إذا ظهرت البدعة وسكت العالم فعليه لعنة الله น่ากลัวมาก إذا ظهرت البدعة เมื่อสิ่งไม่ถูกต้องตามหลักศาสนาเกิดขึ้น ซึ่งศัพท์มันใช้คำว่าบิดอะห์ หมายถึงบิดอะห์ ดอลาละห์ สิ่งฮารามทั้งหลาย ไม่ใช่จะห้ามเฉพาะบิดอะห์นะ ไอ้ที่ไม่ใช่บิดอะห์ฮารามโดยตรงก็ต้องห้าม วะซะกะตัลอาลิมู และก็เงียบด้วยคนอาเลม รู้ทั้งรู้ว่าไม่ถูก รู้ทั้งรู้ว่าไม่ได้ แต่เงียบ ถ้าพูดไปเดี๋ยวรายได้ตรงนั้นหาย ถ้าพูดไปเดี๋ยวตำแหน่งสั่นคลอน ถ้าพูดไปเดี๋ยวคนนู้นไม่พอใจ ถ้าพูดไปเดี๋ยวคนนั้นไม่สบอารมณ์ ก็เลยเงียบ ฟะอะลัยฮิละนะตุลลอฮ์ น่ากลัวจริงๆ คนคนนั้น บนคนนั้นน่ะ ที่รอซูลุลลอฮ์ว่า ฟะอะลัยฮิ ก็ฟะอะลัลอาลิมีนั่นแหละ บนคนรู้ชนิดนั้น อัลลอฮ์สาปแช่ง น่ากลัวนะครับ จากสาเหตุนี้แหละบรรดาโต๊ะครูของพวกเราในยุคเก่าก่อน คนก่อนๆ ที่สอนพวกเราเนี่ย เขาพยายามบอก พยายามสอนหลักอากีดะห์ให้ถูกต้องของอะห์ลิสซุนนะห์ ที่ไม่ใช่อะห์ลิสซุนนะห์ เขาบอกอย่าไปเอา ด้วยชี้แจงหลักฐานอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ ทั้งนักลี ทั้งอักลี เมื่อเราชัดแล้ว เราก็ประจักษ์ด้วยตาเอง คนที่ให้ความรู้เรา เขารู้จริงๆ เราจะทิ้งและไปตามคนที่เรียนสามัญอย่างนั้น เราจะทิ้งและไปตามคนที่เรียนตาม Google อย่างนั้น ไม่มีเหตุผลอะไรเลย ฉะนั้นสิ่งที่โต๊ะครูฟัตวามันตรงกับกิตาบ เราจะต้องยึดให้มั่น เข้าใจนะ เนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากลัว ต่อไปนะ ลูกหลานของเราไม่รู้จะเรียนกิตาบได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดเรียนไม่เข้าที่ไม่เข้าท่าแล้วก็ถูกไปเป็นเหยื่อของเขา อันตรายเหมือนกัน ฉะนั้นเรียนแล้วเรียนให้จริง เรียนให้มันชัด Dan Allah Ta'ala tiada menyuruh ia. และแล้วอัลลอฮ์ตะอาลานั้นไม่ได้ใช้ ia, ia Allah อัลลอฮ์ไม่ได้ใช้ dengan yang haram กับสิ่งที่ฮาราม อัลลอฮ์ไม่ใช้ ไม่ว่ากับรอซูล อัลลอฮ์ก็ไม่ใช้ ไม่ว่ากับนบี อัลลอฮ์ก็ไม่ใช้ ไม่ว่ากับอุมมัตของท่าน อัลลอฮ์ก็ไม่ใช้ และทีนี้การปกปิดเป็นของฮารามนะ ทีนี้รอซูลจะปกปิดทำไม เป็นไปไม่ได้ Dan yang makruh. ก็คือ tiada menyuruh ia, ia Allah dengan yang makruh. อัลลอฮ์ก็ไม่ใช้สิ่งที่เป็นมักรุฮ์ นบีนูห์บอกกับบรรดาสาวกที่ดื้อด้านในสมัยก่อน บอกทุกอย่าง แต่นั่นแหละ คนเมื่อไม่รู้จักตุฮัน เมื่อไม่รู้จักอัลลอฮ์ ปฏิเสธว่านบีนูฮ์บ้ามั่ง ไม่เต็มบาตรมั่ง นู่นนี่นั่นมั่ง และไม่ใช่น้อยวันน้อยเดือนน้อยปีนะ ตั้ง 900 กว่าปีที่นบีนูฮ์พยายามสอนปล้ำบอก แต่คนศรัทธากับนบีนูฮ์แค่ไม่เกิน 100 คน กับอายุอานามในการทำงานนั้นเป็น 900 กว่าปีนะ จนกระทั่งนบีนูฮ์บอกก่อนนะ นี่เรือที่ทำเนี่ย ต่อไปจะมี อัลลอฮ์จะทำให้น้ำท่วม คนเหล่านั้นแทนที่มันจะสำนึกว่า เอ ถ้าท่วมจริงตายหมด เอ พวกเราเด้ แทนที่มันจะเชื่อ มันกลับหาว่านบีนูฮ์บ้ามั่ง เพ้อฝันมั่ง สารพัด นี่คือความจริงนะครับ อย่าว่าแต่คนนอกที่ไม่เชื่อ แม้กระทั่งภรรยานบีนูฮ์เองยังว่า ยังต่อว่า ยังดูถูกดูแคลนนบีนูฮ์เลย นั้นภรรยาที่นอนกอดกันทุกคืนนะ ลูกชายอีกคนที่ชื่อกันอานก็ยังไม่ยอมเชื่ออีก แต่ดีที่ซาม ฮาม ซามินกับฮามิน และก็ลูกสาวอีกคนหนึ่งศรัทธาต่อนบีนูฮ์ และสิ่งที่นบีนูฮ์พร่ำบอกมันก็คือความจริง ถึงเวลาน้ำก็ท่วมโลกจริงนั่นแหละ เลยคนที่ไม่ศรัทธากับนบีนูฮ์ตายเกลื่อน ตายเป็นล้าน ไม่ใช่น้อยนะ เป็นล้านครับ <laughs> อัลลอฮ์ นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก น่ากลัวจริงๆ ถึงตัวจะใหญ่โต อยู่นานก็จริง แต่มันก็ถึงเวลาก็ต้องสิ้นชีพ นานแค่ไหนก็ต้องสิ้น มีจุดจบ เมื่อมีจุดจบ ไม่ได้พบกับมะริฟัต ไม่ได้มีอีมาน เป็นจุดจบที่น่ารันทดที่สุด เสียดายเวลาในความเป็นมนุษย์ที่อยู่บนโลกใบนี้ สมองมีแต่ไม่คิด وقالوا لو نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير ที่อัลลอฮ์กล่าวในอัลกุรอาน وقالوا บรรดาชาวกาเฟรทั้งหลายที่อยู่ในนรกเนี่ย لو نسمع أو نعقل ถ้าเราฟังบ้างสิ่งที่ศาสดาบอก ถ้าเราคิดได้บ้าง เราคิดบ้าง เราคงไม่ต้องมาถูกลงโทษในนรกซะอีร แต่นี่มีหูไม่ฟัง ความหมายไม่ฟัง เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา มันไม่ติดเลย เช่นเดียวกันความหมายไม่คิด มีสมองนะไม่ใช่โง่นะ แต่สิ่งดีๆ ที่ศาสดาบอกไม่คิดไม่อีหม่าน เช่นเดียวกันที่บรรดาผู้รู้พยายามพร่ำสอน แทนที่เราจะคิด บางคนดูถูกดูแคลนด้วยซ้ำไป และอีหม่านเราจะเกิดได้อย่างไร นี่เป็นสิ่งที่น่ากลัว นั่นแหละที่มาของน้ำท่วมโลก และน้ำแห้งก็ตรงกับนบีนูฮ์ลงเรือก็ตรงกับวันที่ 10 เดือนมุฮัรรอม นั่นแหละที่มาของการทำขนมอาชูรอ ที่พี่น้องของเราบางคนที่ฮุกมบิดอะห์ บิดอะห์ บิดอะห์ พาแต่บิดอะห์นั่นแหละ ไม่รู้เหวตึกลึกตื้นหนาบาง บิดอะห์อย่างเดียว อย่าว่าแต่ทำขนมอาชูรอแจก นั้นมากนั่น ขนมอาชูรอนั้น หนึ่งกระทะเยอะนะ ขนมครกนิดเดียว 5 บาท แจกเขาก็ได้บุญ นับภาษาอะไรขนมอาชูรอเยอะแยะแจกกันทั้งบ้าน และเป็นขนมชนิดเดียวในโลกนี้ที่ทำเพื่อทำบุญ ไม่มีใครทำขนมอาชูรอขาย ไม่มี ขนมครกเขามีขายนะ ขนมอัปปัมก็มีขายนะ ขนมสาลี่ก็มีขายนะ สารพัดขนมมีขาย แต่ขนมอาชูรอเขาไม่ขาย เขาทำเพื่อทำบุญโดยเฉพาะ แต่มันน่าอนาถ คนที่ได้เรียนไม่ได้เรียนกับครูเนี่ยนะ บางคนเรียนสามัญด้วยซ้ำไป บิดอะห์ บิดอะห์ มันถูกเขาหลอกอีกทีหนึ่ง บางทีเราก็เอ็นดูมันเหมือนกัน <laughs> ในขณะที่คนทำขนมอาชูรอมีลูกศิษย์เป็นร้อยเป็นพันลูกศิษย์ บางคนไปเปิดปอเนาะด้วยซ้ำไป ความที่เขามีความรู้นะ แต่คนที่มาแจกบิดอะห์ บิดอะห์ กีตาบอ่านไม่ได้สักตัวนึง อาจจะบิดอะห์ บิดอะห์ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ น่าเอ็นดู ทีนี้เมื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ใช้ให้ทำของฮารามและไม่ได้ใช้ให้ทำของมักรูฮ์ Maka mustahil pada mereka itu และแล้วเป็นไปไม่ได้ สติปัญญาไม่ยอมรับ pada mereka itu, mereka sekalian Rasul, ที่จะเป็นไปในตัวตนของศาสดาเหล่านั้น jatuh yang demikian itu, demikian ของฮารอมและก็ของมักรูฮ์ เป็นไปไม่ได้ที่รอซูลเหล่านั้นจะทำของฮารามหรือของมักรูฮ์ เป็นไปไม่ได้ ไม่ว่ารอซูลนั้นจะเป็นรอซูลคนใดก็ตาม เพราะอามานะห์นี่วาญิบสำหรับรอซูลจริงๆ Seperti yang telah engkau ketahui dahulu. เช่นสิ่งที่เจ้าได้รับรู้ก่อนนั้น อย่างที่เจ้ารับรู้ก่อนนั้นว่ารอซูลนี้จะไม่ทำเด็ดขาดของฮารามและของมักรูฮ์ รอซูลนั้นเป็นผู้ที่มะซูมจากมักซิยัต ฉะนั้นอามานะห์วาญิบเด็ดขาดที่จะต้องมีที่รอซูล เมื่ออามานะห์วาญิบ วาญิบเช่นเดียวกันตับลีก ถ้ารอซูลไม่ตับลีกในวันนั้น ซอฮาบะห์ก็ไม่รู้ ถ้าซอฮาบะห์ไม่รู้ ตาบีอีนก็ไม่รู้ ถ้าตาบีอีนไม่รู้ ตาบีอีนตาบีอีนก็ไม่อาจจะทราบได้ อุลามะมัซฮับก็ไม่รู้เช่นกัน และความรู้เหล่านั้นไม่ถึงมาพวกเราแน่นอน เพราะมันไม่มีตั้งแต่ต้นล่ะ แต่นี้มันมีมาตั้งแต่นู้น จนมาถึงกับพวกเรา เพียงแต่ว่าเราได้แค่บางส่วนเล็กๆ น้อยๆ ไม่ได้เยอะเหมือนกับคนสมัยก่อน เท่านั้นเอง ฉะนั้นสิ่งที่เราได้เพียงเล็กน้อย เราอย่าหลงตัวเองว่าเราได้เยอะ จนมองข้ามคนสมัยก่อน อย่านะครับ ทีนี้ทำให้เรากระจ่างเลย ทั้งหลักฐานนักลี อายัดอัลกุรอานและหะดีษ และก็อักลีด้านสติปัญญา ว่าศาสดาเหล่านั้นมีทั้งซิดิก อามานะห์ ซิดิก อามานะห์ และก็ตับลีก เราก็เช่นกัน เมื่อพระองค์อัลลอฮ์ให้ตับลีกแก่รอซูล ให้รอซูลตับลีก เราอุมมัตของท่าน สิ่งที่เป็นภาคฟัรดูอีน เราก็ต้องวาญิบตับลีกเช่นกัน วิชาอุซูลพื้นฐานวาญิบต้องสอน ฟิกห์พื้นฐานวาญิบต้องสอน ตาซาวุฟพื้นฐานก็วาญิบต้องสอน เพราะเป็นภาคฟัรดุอีน ใครจะมาว่ามาจากจีนยูนานเรื่องของเขา แต่ของเราก็คือของเรา เราในหลักอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ น่าจะเพียงพอวันนี้นะครับ สุดท้ายนี้ ขอพระองค์อัลลอฮ์ประทานความเข้าใจแด่ทุกท่าน และพระองค์ให้ความจำที่ดี ให้มะริฟะห์ที่ชัดเจน และมีความมั่นคงในหลักแนวทางอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ และทำตัวเป็นประโยชน์ให้กับสังคม ให้กับคนอาวามทั่วไป และพระองค์ปกป้องสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย ไปหยุดที่ وأما دليل جواز الأعراض البشرية ก็ขอบคุณทุกกำลังใจและขอบคุณทุกการช่วยเหลือ ถึงจะมากจะน้อยขอพระองค์ตอบแทนพี่น้องตามความเป็นจริง وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته والله أعلم.